ตลอดหลายพันปีที่ผ่านมามนุษย์เงยหน้ามองผืนฟ้าด้วยความสงสัยและความเกรงกลัว ท้องฟ้าไม่ใช่เพียงผืนผ้าใบของดวงดาว แต่คือแหล่งกำเนิดของตำนานและคำพยากรณ์ คำทำนายที่เก่าแก่ที่สุดของโลกหลายเรื่องไม่ได้กล่าวถึงแค่ภัยพิบัติหรือสงคราม แต่กล่าวถึงการมาเยือนของสิ่งมีชีวิตจากฟ้าพวกเขาคือใคร พวกเขากลับมาเพื่ออะไร และคำพยากรณ์เหล่านั้นกำลังกลายเป็นความจริงในยุคของเราแล้วหรือไม่ ในสคริปต์นี้ เราจะเจาะลึกไปในโลกของตำนานโบราณค้นหาคำตอบจากอารยธรรมที่สาบสูญเพื่อไขปริศนาแห่งผู้มาเยือนจากฟากฟ้า เตรียมพร้อมที่จะเดินทางผ่านกาลเวลาสู่ห้วงลึกของความเชื่อที่สั่นสะเทือนโลกที่คุณรู้จัก เราเริ่มต้นที่อเมริกาใต้ณดินแดนที่สูงของเทือกเขาแอนดีส อารยธรรมอินคา มีตำนานที่เล่าขานถึงเทพเจ้าผู้สร้างนามว่าวีราโคชา พวกเขาเชื่อว่าวีราโคชาไม่ได้มาจากโลกนี้แต่ลอยอยู่เหนือน้ำและมอบอารยธรรมให้แก่มนุษย์ก่อนจะหายตัวไปในมหาสมุทร ตำนานอินคาบรรยายถึงวีราโคชาไว้อย่างน่าตกใจ ท่านมีรูปลักษณ์ที่ต่างจากคนพื้นเมืองมีผิวขาวมีเคราและสวมใส่ชุดที่ดูคล้ายกับผ้าคลุมยาวจนจรดพื้น สิ่งที่น่าสนใจคือหลังจากเสร็จสิ้นภารกิจ ท่านไม่ได้ตายแต่เดินลงไปในมหาสมุทรและสัญญาว่าจะกลับมาอีกครั้ง ในยามที่โลกเผชิญความวุ่นวาย หลายคนตั้งคำถามว่าบุคคลที่มีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีขั้นสูงที่ปรากฏตัวอย่างกระทันหันนี้แท้จริงแล้วคือ นักเดินทางจากต่างดาวที่ลงจอดบนโลกเมื่อหลายพันปีก่อนหรือไม่ ข้ามมายังประเทศอียิปต์โบราณสิ่งที่นักโบราณคดีค้นพบอาจทำให้คุณต้องทึ่ง พวกเขาไม่ได้บูชาเพียงเทพแห่งดวงอาทิตย์เท่านั้น แต่ตำนานแห่งดวงตาของเทพฮอรัส ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความรอบรู้และพลังอำนาจ ก็มักถูกตีความว่าเป็นภาพร่างของยานบินที่ลอยอยู่บนฟ้า และหลักฐานที่ชัดเจนที่สุดชิ้นหนึ่งปรากฏอยู่ที่วิหารอาบีดอส ณ ที่นั่นมีการพบจารึกโบราณที่ได้รับการอนุรักษ์อย่างดี ซึ่งเมื่อมองดูแล้วทำให้เกิดการถกเถียงอย่างรุนแรงไปทั่วโลกภาพแกะสลักเหล่านั้นไม่ได้มีเพียงรูปคนหรือเทพเจ้าตามปกติ แต่มีรูปร่างที่คล้ายกับเฮลิคอปเตอร์ยานดำน้ำและสิ่งที่ดูเหมือนเครื่องบินไอพ่นสมัยใหม่ นักทฤษฎีอ้างว่าภาพเหล่านี้คือหลักฐานที่ไม่อาจปฏิเสธได้ว่าผู้มาเยือนจากฟากฟ้า ได้แสดงเทคโนโลยีของพวกเขาต่อชาวอียิปต์โบราณ จนถึงขั้นถูกบันทึกไว้บนกำแพงวิหาร ร่องรอยเหล่านี้คือหลักฐานของเทคโนโลยีที่ได้รับจากผู้มาเยือนจากฟากฟ้าในอดีตหรือไม่ และพวกเขาใช้เทคโนโลยีที่คล้ายกันนี้สร้างพีระมิดอันยิ่งใหญ่ด้วยหรือไม่ นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการแกะรอยตามคำพยากรณ์โบราณ ที่กำลังจะนำเราไปสู่ความจริงที่ว่ามนุษย์อาจไม่ได้อยู่คนเดียวในจักรวาลนี้มาตั้งแต่แรก จากร่องรอยแห่งอารยธรรมที่สาบสูญในดินแดนใต้ เราเดินทางสู่ทวีปอเมริกาเหนือ เพื่อค้นหาคำพยากรณ์ของชนเผ่าพื้นเมืองฮอปิชนเผ่านี้อาศัยอยู่ในรัฐแอริโซนาและได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้รักษาปฏิทินแห่งจักรวาล พวกเขาไม่ได้แค่เชื่อในเทพเจ้าจากฟ้า แต่มีชุดคำทำนายที่ชัดเจนเกี่ยวกับวาระสุดท้ายของโลกและการกลับมาของสิ่งมีชีวิตเหล่านั้น คำพยากรณ์ที่โด่งดังและเป็นหัวใจสำคัญคือเรื่องของคาชิน่าสีน้ำเงิน ชาวฮอปิเชื่อว่าโลกของเรากำลังจะก้าวเข้าสู่โลกใบที่ 4 แต่ก่อนจะถึงยุคใหม่นั้นโลกจะต้องผ่านการชำระล้างครั้งใหญ่เสียก่อน พวกเขาทำนายว่าสัญญาณแรกของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นี้ คือการปรากฏตัวของดวงดาวดวงหนึ่งบนท้องฟ้าที่ไม่ใช่ดาวปกติ แต่เป็นดวงดาวที่มีแสงสีน้ำเงินจัดจ้า ซึ่งพวกเขาเรียกว่าคาชิน่าสีน้ำเงิน คำว่าคาชิน่าในวัฒนธรรมของฮอปิ หมายถึงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์หรือผู้ส่งสารจากสวงสวรรค์ การมาของคาชิน่าสีน้ำเงินจะมาพร้อมกับการเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ ความขัดแย้งที่รุนแรงและการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศอย่างฉับพลัน ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์ในยุคปัจจุบันกำลังเผชิญหน้า แต่ที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นคือคำทำนายไม่ได้จบลงที่ภัยพิบัติ ชนเผ่าฮอปิกล่าวต่อว่า หลังจากการปรากฏของคาชิน่าสีน้ำเงินจะตามมาด้วยคาชิน่าสีแดง ซึ่งพวกเขาเรียกว่าผู้พิทักษ์จากฟ้า คาชิน่าสีแดงจะนำความยุติธรรมกลับมาสู่โลก และช่วยนำทางผู้รอดชีวิตเข้าสู่ยุคแห่งความสงบสุข ซึ่งเป็นยุคที่มนุษย์จะกลับไปใช้ชีวิตที่สอดคล้องกับธรรมชาติและจักรวาลอีกครั้ง คำทำนายนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องราวของจุดจบ แต่เป็นสัญญาณของการเริ่มต้นใหม่คำถามคือคาชิน่าสีน้ำเงิน ที่พวกเขาพูดถึงคืออะไร คือดาวเคราะห์น้อย คือปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่หายาก หรือคือยานบินขนาดมหึมาของสิ่งมีชีวิตจากต่างดาวที่กำลังเดินทางกลับมาตามสัญญาที่เคยให้ไว้ในอดีต เรากำลังมองเห็นปรากฏการณ์บนท้องฟ้าและภัยพิบัติทางธรรมชาติที่คล้ายคลึงกับคำพยากรณ์นี้อย่างน่าตกใจ นี่คือเวลาที่เราต้องหันกลับไปฟังเสียงกระซิบจากบรรพบุรุษผู้ซึ่งอาจรู้ความลับของจักรวาลมากกว่าที่เราคิดเสียแล้ว จากดินแดนแห่งทะเลทรายและภูเขาสูงเรามุ่งหน้าสู่หลังคาโลกณทิเบตที่ซึ่งศาสดาผู้ยิ่งใหญ่คุรุรินโปเช หรือพระปัทมพัวได้ฝากคำพยากรณ์อันน่าตกตะลึงไว้เมื่อกว่าพันปีก่อน คำทำนายของท่านถูกบันทึกไว้เพื่อเตือนผู้คนในยุคเสื่อมหรือยุคสุดท้ายของมนุษย์ คุรุรินโปเชได้ทำนายถึงการมาของเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย ซึ่งจะนำมาซึ่งความสะดวกสบาย แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนถึงความเสื่อมทางศีลธรรมของโลกท่านกล่าวถึง นกเหล็กที่จะบินเต็มท้องฟ้าและม้าเหล็กที่จะวิ่งไปบนพื้นดินในยุคของเราการตีความนี้ชัดเจนมาก นกเหล็กคือเครื่องบินและม้าเหล็กคือยานพาหนะต่างๆ ที่ครอบงำชีวิตเรา แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นคือการทำนายถึงภัยพิบัติที่เชื่อมโยงกับนกเหล็ก เหล่านี้ท่านกล่าวว่า เมื่อถึงยุคนั้นลูกไฟจะตกจากฟ้าและฝนเหล็กจะโปรยปรายลงมา เผาผลาญประชาชนให้พินาศคำพยากรณ์นี้สร้างความสั่นสะเทือนทางความคิดให้กับนักวิเคราะห์ หากมองในแง่มุมของสงครามสมัยใหม่ฝนเหล็กอาจหมายถึงการทิ้งระเบิดหรืออาวุธนิวเคลียร์ที่ทำลายล้าง แต่ถ้าเราเชื่อมโยงกับคำพยากรณ์อื่น ๆ ที่กล่าวถึง สิ่งมีชีวิตจากฟ้า ลูกไฟที่ตกลงมาอาจหมายถึงการมาถึงของยานขนาดใหญ่ หรือวัตถุลึกลับที่ไม่ได้มาจากเทคโนโลยีของมนุษย์เราเอง คำทำนายยังเน้นย้ำถึงความเสื่อมของจิตใจ เมื่อมนุษย์หมกมุ่นกับวัตถุจนลืมรากเหง้าทางจิตวิญญาณเมื่อนั้น พระธรรมจะถูกทำลายไม่ใช่โดยการเผาตำราแต่โดยการถูกดิสเครดิต และการที่ผู้คนไม่แยแสต่อศีลธรรมทำให้โลกเข้าใกล้จุดวิกฤตที่ไม่มีวันกลับ คำพยากรณ์จากทิเบตนี้ไม่ได้เพียงแค่เตือนเราให้กลัวเทคโนโลยี แต่เตือนให้ระวังการสูญเสียจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นช่องทางให้ภัยพิบัติจากฟากฟ้าเข้ามาชำระล้างโลกได้ง่ายขึ้นนำไปสู่คำถามที่ว่า ผู้มาเยือนจากฟากฟ้าที่ทุกอารยธรรมกล่าวถึงจะเลือกเข้าข้างฝ่ายใดในสงครามแห่งยุคเสื่อมนี้ ไม่ว่าจะเป็นวีราโคชาที่ลอยอยู่เหนือน้ำของอินคา คาชิน่าสีน้ำเงิน ที่นำการชำระล้างของชนเผ่าฮอปิ หรือคำเตือนเรื่อง นกเหล็กและฝนเหล็กจากคุรุรินโปเช แห่งทิเบตทุกคำพยากรณ์จากทั่วโลกล้วนมีแก่นสารเดียวกัน สิ่งมีชีวิตจากฟ้าจะกลับมาสู่โลกอีกครั้ง และการกลับมาของพวกเขาจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาแห่งความวุ่นวายครั้งใหญ่ของมนุษยชาติ คำทำนายเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่า การมาเยือนครั้งนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นวัฏจักรที่โลกต้องเผชิญในทุกยุคสมัยที่อารยธรรมถึงจุดเสื่อมถอย นักวิชาการด้านโบราณคดีบางคนถึงกับตั้งทฤษฎีว่า เรื่องราวของเทพเจ้าหรือผู้สร้างที่ปรากฏตัวอย่างกระทันหัน พร้อมด้วยความรู้ด้านคณิตศาสตร์ดาราศาสตร์และการสร้างโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่ เช่นพีระมิดก็คือบันทึกความพยายามของมนุษย์ยุคโบราณที่จะอธิบายถึงนักเดินทางจากอวกาศที่มีเทคโนโลยีล้ำหน้าเหนือจินตนาการนั่นเอง ถ้าเป็นเช่นนั้นจริงนั่นหมายความว่าคำพยากรณ์เหล่านี้คือ แผนที่เตือนภัยที่ส่งต่อกันมาหลายพันปี เพื่อให้คนรุ่นหลังเตรียมพร้อมรับมือกับการกลับมาของผู้ที่เคย ให้กำเนิดอารยธรรมของเรา สิ่งที่ทำให้คำทำนายเหล่านี้กลับมามีพลังอีกครั้ง คือการยอมรับอย่างเป็นทางการของรัฐบาลทั่วโลก โดยเฉพาะสหรัฐอเมริกา ที่ใช้คำว่า UAP แทนคำว่า UFO และยืนยันถึงการมีอยู่ของปรากฏการณ์ทางอากาศที่ไม่สามารถระบุได้ซึ่งแสดงถึงความสามารถในการบินที่เหนือกว่าเทคโนโลยีของมนุษย์ทุกชนิดที่มีอยู่ในปัจจุบัน นี่คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่าท้องฟ้ากำลังจะเปิดออก การกลับมาของผู้มาเยือนตามคำพยากรณ์โบราณกำลังใกล้เข้ามาแล้ว คำถามคือพวกเขาจะมาในฐานะผู้กอบกู้ ที่มอบความรู้เพื่อเข้าสู่โลกใหม่ตามคำทำนายของฮอปิ หรือจะมาในฐานะผู้พิพากษาที่นำมาซึ่ง ฝนเหล็ก เพื่อชำระล้างโลกตามคำเตือนจากทิเบต คำตอบสุดท้ายอาจขึ้นอยู่กับตัวเราเองว่าเราจะเลือกเผชิญหน้ากับมรดกที่แท้จริงของโลกใบนี้อย่างไร เราได้เดินทางผ่านกาลเวลานับตั้งแต่การปรากฏตัวของวีราโคชาณเทือกเขาแอนดีส สัญญาณเตือนของคาชิน่าสีน้ำเงินในชนเผ่าฮอปิ ไปจนถึงคำทำนายเรื่องลูกไฟจากฟ้า ของคุรุรินโปเชแห่งทิเบตแก่นสารของทุกคำพยากรณ์โบราณจากทั่วโลกกำลังมุ่งสู่จุดเดียวกัน การมาเยือนครั้งใหญ่กำลังใกล้เข้ามาแล้ว คำพยากรณ์เหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันโดยบังเอิญ แต่มันคือมรดกความทรงจำที่ถูกสลักไว้บนหินบนจารึกและในคำบอกเล่า เพื่อเตือนเราถึงวัฏจักรแห่งจักรวาลที่ครั้งหนึ่งสิ่งมีชีวิตจากฟ้าเคยให้ความรู้และอารยธรรมแก่เรา และจะกลับมาอีกครั้งในยุคที่มนุษย์กำลังเผชิญกับทางแยกที่สำคัญที่สุด ในวันนี้ UAP ไม่ใช่เรื่องเพ้อฝันอีกต่อไป แต่เป็นสิ่งที่รัฐบาลและกองทัพต่างๆ ทั่วโลกต้องให้ความสำคัญ นั่นหมายความว่าสัญญาณสุดท้ายที่บรรพบุรุษเราเฝ้ารอคอยกำลังปรากฏขึ้นแล้ว คำถามที่เราต้องตอบไม่ใช่แค่ว่าพวกเขาคือใคร แต่เป็นเราพร้อมแล้วหรือยังที่จะต้อนรับพวกเขา หากการกลับมาของพวกเขาจะนำมาซึ่งการชำระล้างโลกเพื่อเริ่มต้นยุคใหม่ตามที่ชาวฮอปิเชื่อนั่นแปลว่าเราต้องเลือกแล้วว่าจะเข้าร่วมกับโลกเก่าที่กำลังจะแตกสลายหรือเตรียมตัวสำหรับโลกใบใหม่ที่ถูกกำหนดไว้ในคำพยากรณ์ นี่คือช่วงเวลาที่มนุษย์ต้องเงยหน้ามองผืนฟ้าด้วยสติปัญญาไม่ใช่แค่ความกลัวเพราะความลับของอดีต และอนาคตของมวลมนุษยชาติอาจซ่อนอยู่ในร่องรอยแห่งดวงดาว ที่ชนเผ่าโบราณได้พยายามบอกเรามาตลอดหลายพันปี โปรดจำไว้ว่าคำพยากรณ์เหล่านี้กำลังเกิดขึ้นในชั่วชีวิตของเรา และการตัดสินใจของเราในวันนี้คือสิ่งที่กำหนดว่า ผู้มาเยือนจากฟ้าจะมองเราเป็นศัตรูที่ต้องถูกทำลาย หรือเป็นผู้ที่พร้อมจะรับมรดกทางปัญญาจากจักรวาล